ทักทายยามสายๆจ้า ยามสายๆก็ออกมารดทุเรียนจ้าทุกคน ทำบุญเสร็จเราก็ ออกมารดทุเรียนของเรา เริ่มจะรกแล้วทุกคน จะได้ตัดหญ้าอีกแล้ว ยามว่างๆเราก็จะมาตัดหญ้าใน ป่าทุเรียนใหญ่ของเราเนาะ ช่วงสายๆเราก็ออกมารดทุเรียนซะก่อน ช่วงนี้ยางเรา หยุดหน้ายางไปแล้ว ใบเริ่มร่วงหมดแล้วทุกคน ก็ จะไม่ค่อยมีงานเยอะแล้วทีนี้ รดทุเรียนเลี้ยงวัว ดูน้ำข้าว แค่นี้ ฝั่งนี้จะต้นใหญ่ๆ ใกล้จะพอเอาหมากเอาผลแล้ว ทักทายกันจ้าทุกคน สปริงเกอร์ไม่ค่อยหมุนเพื่อนๆ ต้องเดินดูทุกจุด เราจะแยก เป็นสอง ทางน้ำ แต่ก็ยังไม่มีงบทุกคน